ครับนี่คือภาพบรรยากาศนะครับ ขั้นตอนพิธีการ ปลงปลงผมนาคนะครับซึ่ง ก็ได้มี พุทธศาสนิกชนนะครับ ได้มาร่วมในพิธีปลงผมนาคกันอย่างมากมายนะครับ สำหรับนาค พิธีบรรพชาอุปสมบทนาคหมู่ในปีนี้นะครับของวัดเจริญนิมิตร บ้านยายคำตำบลยายแย้มวัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่ง ก็มีผู้เข้ามาบรรพชาอุปสมบทรวมทั้งสิ้นนะครับยี่สิบสามนาคด้วยกันนะครับยี่สิบสามนาคด้วยกัน ครับขณะนี้บรรดานาคทั้งหลายนะครับนาคทั้งยี่สิบสามนาคนะครับก็ได้ ทำการกล่าวขอขมากรรม ตามพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูถาวรธรรมนิมิตรนะครับ เป็นการขอขมากรรม ต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับต่อหน้าพระพุทธรูปนะครับต่อหน้าพระพุทธรูป ครับหลังจากพิธี สวดสมโภชเสร็จแล้วก็ได้ บรรดานาคต่างๆนะครับก็ได้ ถวายจตุปัจจัย แด่พระคุณท่านนะครับ อย่าโยนเด้อนาคเด้ออย่าโยนจับวางดีๆ
จากไหน แล้วเขา ทำไมเรียกนาค ปี หนึ่งเขาบวชกันมาก มีงานบวชนาคสนุกสนาน ขอเชิญพี่น้องหญิงชาย ฟังพุทธบรรยายเรื่องเก่า มีอ งสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดหนีความเศร้า สงสาร ตัดโลภหลงโลกี โดยไม่ ยินดี สิ่งไหน เพราะผล ทางสว่างสวัย เลื่องลือกันไป ทุกอย่าง พญานาคอยากได้กุศล แปลงร่างเป็นคนมากราบไหว้ พระพุทธเจ้า จึงบวชให้ พักอยู่ใกล้ๆกับท่าน พุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ว่าตามทุกท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกับพ่อนาคด้วยว่า วันนี้ เราได้เตรียมตัวเพื่อที่พรุ่งนี้ เราจะได้เข้าสู่บวรพระพุทธศาสนา บรรพชาอุปสมบทเพื่อเจริญรอยตามรอยพระบาทแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้น เราจึงควรน้อมนำพา และอัญเชิญบรรพบุรุษของเรา ทั้งตระกูลฝ่ายบิดาและตระกูลฝ่ายมารดาทั้งพ่อนาค พญา เมจรูเป กิริสิขราตเต จันไดเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเน เคหาวทุม ยิเคเต ภูมาจยันตุเทวาชลทลวิสเม ยะขคันธาพนา คา ทิทันตา สันทิเกยัง มุริวรวาจนังสา ธ เมสุนันตุ ธรรมสวนากาโลอายัมปทันตา ธรรมสวนากาโลอายัมปทันตา ธรรม สวนากาโลอายัมปทันตา ข้าพเจ้าขอน้อมอาราธนาองค์คุณคุณครูบาอาจารย์ พุทธังอาราธนาธัมมังอาราธนา สังฆังอาราธนา ขอน้อมอาราธนาคุณพระบิดาคุณพระมารดาขอน้อมอาราธนาองค์คุณครูครูบาอาจารย์ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์คุณพระไตรปิฎกทั้งสาวกซ้ายขวา ขอนอบน้อมต่อเสด็จพ่อ องค์พระนารายณ์ขอนอบน้อมต่อเสด็จพ่อองค์อินสวน ขอนอบน้อมต่อเสด็จพ่อพระเจ้าพิมพิสารทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เสด็จพ่อพระอัคนีพระแม่ปทุมเทวีพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพแม่นกแม่นาราพระเพลิงพระพายทั้งท้าวเวสสุวรรณ ทั้งพุทธอมาตย์ตลอดทั้งอินพรหมยมยักษ์และคนธรรพ์นายนิรบาล ขอทรงโปรดเป็นองค์ประธานข้าพเจ้าจะทำการกิจสิ่งใดที่เป็นมงคลดังต่อไปนี้ก็ขอ จงเป็นกรรมสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าด้วยคุณพุทธคุณังคุณธรรมคุณังคุณสังฆคุณังก็ขอจงมีประสิทธิเมแก่ข้าพเจ้าณการบัดนี้เทินสาธุ ลือสำเลงก่อนแม่ยมแส แม่เลือนรึงละอ้อยเด้แม่โยแม่บัง ลือสำเลงก่อนแม่ยมแส แม่เลือนรึงละอ้อยเด้แม่โย แม่บัง ตอนตาที่ยลองแม่เลือดครู อ้อยเมนกัง แม่อ้อยก่อนรับเอา เตียงจัดได้ อันเจ็บก่อนบ้านผมล่างโลนก่อนเจ็บตึกเคยคุณ บอกสองคุณมนาย อันเจ็บก่อนบ้านผมล่างโลนก่อนเจ็บตึกเคยคุณ บอกสองคุณมนายลือสำแรงกันตึงเอาลึงก่อนไหวไหว แม่อรอยแผล สำลันแม่ จากก็เมื่อฟังเสียงเพลงแล้วก็พิจารณาถึงบุญคุณของบิดามารดา นั้น แม้กระทั่งชีวิตท่านก็ให้ เราได้นะคะเพราะฉะ นั้นเมื่อเราเข้าสู่บวรพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ขอให้พวกเราตั้งจิตให้มั่น นะคะให้พ้นผ่านความทุกข์ พบสุข สบาย จึงขอน้อมเอาพระธรรมคำสั่ง สอน องค์สมเด็จพระชินวรท่านตรัสไว้ เป็นแสงสว่างส่องให้มี ศีลธรรมประจำใจ ให้ชาวโลกใส รู้ทั่ว ว่าชั่ว ดี สี สี วันนี้วันดี มงคลฤกษ์ จึงขอ เบิกสำนวนความตาม ประสงค์ ด้วยปวงเหล่าข้าพเจ้า มีเจต จำนง มีประสงค์ตามรอยบาทพระศาสดา จึงขอน้อมอัญเชิญเหล่าเทพพรหมทั้ง หลาย ที่สถิตเรียงรายอยู่ทุกชั้นสถาน ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล แม้ หมู่มารที่เปลี่ยนจิตคิดเมตตา บรรพบุรุษ จะกำลังใช้กรรม อยู่ชั้น ไหน ขอระงับไว้กรรมพิเศษเขตสังขารสูญหายถ้าสันติ
បី ប ួន ប្រាំ ប្រាំមួយ ប្រាំពីរ បញ្ជីទៅចោះមានការកុំឲ្យមកបៀតបៀនលើសនេះយើងនឹងចង់ដៃឲ្យពនាយើងហើយក៏ឲ្យជាល្អសុខសប្បាយមានការក៏កុំឲ្យមកបៀតលើសនេះទៅឆ្ងាយនេះក៏បញ្ចូលម្ដង មួយ ពីរ បី បួន ប្រាំ ប្រាំមួយ ប្រាំពីរ ប្រាំបី ប្រាំបួន ដប់ ដប់មួយ ដប់ពីរ ដប់បី ដប់បួន ដប់ប្រាំ ដប់ប្រាំមួយ ដប់ប្រាំពីរ ដប់ប្រាំបី ដប់ប្រាំបួន ធូទឹកខ្លា ផ្កា ឈោ ថ្ងៃនេះ ថ្ងៃជាមនេះអងរៀនជឿ មត្រឹម ប្រសើរ
ลาประกาศโชว์บอกเอ้ยพ่อหน้า
ថ្ងៃជាមនេះអងទៅកបានថ្ងៃនេះ នើបងប្អូននេះ យើងបញ្ចោដៃកូននេះ យើងក៏មានតែក្បាប់សុខក្បាប់សបាយ នើក្មិនយ៉ាក្មិនក្ររៀនក៏ឲ្យធូររនេះទឹកចុះហើយថ្ងៃនេះ នើទាំងអស់រឿងនេះ ថ្ងៃបងក៏ទួដៃផង នើទួដៃឲ្យកូននេះយើងគ្រប់គ្រប់គ្នាផង បាទក៏
อาชอบซ้อนก็ไม่เต็มสบายชม
<laughs>
แสดงก็แน่บริษัททางคุย กำตัวชา โอ้ ปุกมาได้เอ้ยเฮาเมื่อเอ้ยเอ้ย
ผูกเลยผูกเลย
เอ้ย เตรียมดอกไม้ด้วยนะคะเตรียมดอกไม้โปรย
កំទៅនៅតាមដង កំទៅឈប់តាមព្រៃ
เตรียมดอกไม้ไว้โปรยด้วยค่ะ
ថាស្នេហ៍បងអើ
ปลูกตรงไหนบอล
យ
ตรงไหนก็ได้ตรงไหน
จากทางนี้ทางนี้
ខ្លាចខ្ល
ไหนก็ได้ไหนก็ได้ปลูกเลย
ា តាមព្រៃ
ปลูกนี่เซ็ตไปไปนู่นก็ได้
ไปเรียงไปเรื่อย
ครับไม่งั้นมันจดครับเดี๋ยวมันจด
ๆได้อ่ะเดี๋ยวนั่งหลังก็ได้
เตรียมดอกไม้เอาไว้โปรยด้วย
ណខ្លាចខ្លាក៏អឺតចកស្លាកអាខ្មៅ ក៏លឺសលេងហៅនេះ
ไม้จ้ะ
ហៅវជាសែនជាអានអូជានាងអើយកឡោះយ៉ាងបង អាយ៉ាយ៉ា
ថ្ងៃមានអ្នកណាប្រទាក្រអត់យូរតែគ្នាសេចក្តីសុខ
ចុះហើយ
ระวังรถด้วยนะครับ
หักผู้บ่าวเท่าฟ้าหักผัวข้าเท่าแผ่นดิน หักผัวน้องและหักบ่สิ้น หักพ่ออยู่พินเท่ากับลูกกับผัวหักพ่ออยู่พินเท่ากับลูกกับผัว เอาขอเสียงคนที่ยังไม่มีสามีหน่อยจ้า